ข่าวด่วนสำหรับแฟนกีฬาชาวไทยโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชัชชุอรคงยศนักวอลเลย์บอลดาวรุ่งของทีมชาติไทยได้ออกมาเผยข่าวดีที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนกีฬาอย่างมากก่อนการแข่งขันซีเกมส์ 2025 ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ข่าวนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างกำลังใจให้กับนักกีฬาและแฟนคลับเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นของทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับภูมิภาคที่มีความเข้มข้นและการแข่งขันสูงอย่างซีเกมส์ ชัชชุอรได้เผยถึงความรู้สึกของเธอก่อนการแข่งขันครั้งนี้ว่า การเตรียมตัวที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเข้มข้นและมีการปรับปรุงพัฒนาทักษะของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการเสริมความฟิตความแข็งแรงและการฝึกซ้อมเทคนิคเฉพาะทางที่สำคัญสำหรับการแข่งขันระดับนานาชาติการปรับตัวให้เข้ากับสภาพร่างกายและจิตใจถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนซีเกม นักกีฬาแต่ละคนต่างมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานที่ดีที่สุดและพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองบนเวทีระดับภูมิภาค นอกจากเรื่องของนักกีฬาที่เตรียมความพร้อมแล้ว การมาของโค้ชอ๊อตก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมและแฟนๆอย่างมากโค้ชอ๊อตได้ยืนยันถึงความพร้อมของทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันในซีเกมส์ 2025 โดยไม่หวั่นต่อแรงกดดันหรือคู่แข่งที่มีศักยภาพสูงจากประเทศอื่นๆ การมาของโค้ชอ๊อตถือเป็นการเพิ่มความเข้มแข็งให้กับทีมอย่างชัดเจนด้วยประสบการณ์การคุมทีมในระดับอาชีพและความเข้าใจในระบบการเล่นของนักกีฬาชาวไทยโค้ชอ๊อตจึงสามารถวางแผนการฝึกซ้อมที่เหมาะสมกับนักกีฬาทุกคนได้อย่างละเอียด อย่างไรก็ตามข่าวเศร้าที่มาพร้อมกับความตื่นเต้นนี้คือ ยูฟ่าและวิภาวีสองนักกีฬาชื่อดังจะพลาดโอกาสลงแข่งขันซีเกมส์ 2025 ทั้งคู่ต้องถอนตัวจากทีมชาติด้วยเหตุผลบางประการ ซึ่งถือเป็นข่าวที่สร้างความเสียดายให้กับแฟนวอลเลย์บอลและทีมงานของชาติอย่างมากเนื่องจากทั้งสองเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์สูงและเป็นกำลังสำคัญของทีม แต่ถึงกระนั้นทีมชาติไทยก็ยังคงมีผู้เล่นดาวรุ่งและนักกีฬาที่มีศักยภาพสูงพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาแทนที่และสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม การเตรียมตัวของนักกีฬาที่จะลงแข่งขันในซีเกมครั้งนี้มีความเข้มข้นเป็นพิเศษ เพราะการแข่งขันในปีนี้ถือว่ามีความท้าทายสูงสุดในรอบหลายปีการแข่งขันในแต่ละแมตช์ไม่เพียงแต่เป็นการวัดฝีมือเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและความอดทนของนักกีฬาในสถานการณ์ที่กดดันสูง นอกจากนี้การฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดและการจัดการกับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสร้างความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ โมเมที่สร้างความฮือฮาในเกาหลีใต้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ โมเมถือเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่นและมีความทุ่มเทในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง การปรากฏตัวและผลงานของโมเมในต่างประเทศได้รับความสนใจและคำชมเชยจากสื่อเกาหลีใต้ ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาชาวไทยทุกคน การที่มีนักกีฬาของไทยสร้างชื่อเสียงในเวทีต่างประเทศถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมชาติไทยกำลังมีนักกีฬาที่มีคุณภาพและสามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การฝึกซ้อมของทีมชาติไทยก่อนซีเกมส์ 2025 มีการวางแผนอย่างละเอียดและครอบคลุมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ นักกีฬาแต่ละคนได้รับการดูแลจากโค้ชและทีมงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุด การปรับกลยุทธ์การเล่นการวิเคราะห์คู่แข่งและการซ้อมสถานการณ์การแข่งขันจริงถือเป็นสิ่งที่ทีมให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ความมุ่งมั่นในการพัฒนาฝีมือและความร่วมมือในทีมถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ชัยชนะ แม้ว่าการแข่งขันจะเต็มไปด้วยความท้าทายและแรงกดดัน แต่สิ่งที่ชัชชุอรและเพื่อนร่วมทีมได้แสดงให้เห็นคือความตั้งใจ ความพยายามและความรักในกีฬาวอลเลย์บอลการมาของโค้ชอ๊อตและการที่นักกีฬาหลายคนปรับปรุงตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นสัญญาณว่าทีมชาติไทยมีความพร้อมที่จะสร้างผลงานที่โดดเด่นและสร้างความภูมิใจให้กับประเทศ การแข่งขันซีเกมครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการชิงรางวัล แต่เป็นเวทีที่นักกีฬาทุกคนสามารถพิสูจน์ศักยภาพและความสามารถของตนเอง แฟนกีฬาทั่วประเทศต่างตั้งตารอคอยการลงสนามของทีมชาติไทย การสนับสนุนและกำลังใจจากแฟนๆถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้นักกีฬามีกำลังใจในการแข่งขัน การเห็นแฟนๆร่วมเชียร์และติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องถือเป็นสิ่งที่สร้างพลังบวกให้กับทีมชาติไทยอย่างแท้จริง สำหรับนักกีฬาที่จะพลาดการลงแข่งขันอย่างยูฟ่าและวิภาวี เรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญในการจัดการกับอาการบาดเจ็บ การวางแผนเรื่องสุขภาพและการเตรียมตัวทั้งร่างกายและจิตใจ การเรียนรู้จากเหตุการณ์เหล่านี้ช่วยให้ทีมสามารถปรับปรุงและพัฒนากลยุทธ์ในการแข่งขันครั้งต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โมเมปังที่เกาหลีใต้เป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่เกิดจากความทุ่มเทและความอดทน การสร้างผลงานที่น่าประทับใจในต่างประเทศไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับนักกีฬาเอง แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยอีกด้วย การที่นักกีฬาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมและเยาวชนไทยถือเป็นความสำเร็จที่มีคุณค่า ในช่วงเวลาที่เหลือก่อนซีเกมส์ 2025 นักกีฬาจะมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด เพื่อให้ทุกคนสามารถลงแข่งขันด้วยความมั่นใจและพร้อมที่จะสร้างผลงานที่ดีที่สุด การแข่งขันในซีเกมไม่เพียงแต่เป็นการชิงชัย แต่ยังเป็นโอกาสที่นักกีฬาจะได้พิสูจน์ตัวเอง การทำงานเป็นทีมการปรับตัวกับสถานการณ์การแข่งขัน และความอดทนถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ การสนับสนุนจากโค้ชอ๊อตการฝึกซ้อมที่เข้มข้น และการมีนักกีฬาที่มีศักยภาพสูงทำให้ทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะสร้างผลงานที่โดดเด่นในซีเกมครั้งนี้ แม้จะมีการสูญเสียนักกีฬาที่สำคัญไปบ้าง แต่ทีมยังคงมีความแข็งแกร่งและมีศักยภาพในการแข่งขัน การทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมและการสนับสนุนจากแฟนๆถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยต่างเฝ้ารอชมการแข่งขันอย่างใจจดใจจ่อ การสนับสนุนและความเชื่อมั่นจากแฟนๆถือเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยให้นักกีฬามีแรงจูงใจในการแข่งขัน ทีมชาติไทยมีทั้งนักกีฬาที่มีประสบการณ์และดาวรุ่งที่กำลังเติบโตทำให้ทีมมีความสมดุลและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคู่แข่งทุกทีม การแข่งขันในซีเกมจึงเป็นเวทีที่แสดงถึงความสามารถ ความร่วมมือและความพยายามอย่างแท้จริง